ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเลยพี่น้องหลังจากที่ ฝนตกแล้วก็ แดดออกพอดีครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ โอ้ช่วงนี้พี่น้อง แดดก็เริ่มมาแล้วครับ หลังจากฝนตก สองมือนะครับฝนตกสองมือ นี่ผมก็เลยลงไป ตัดหญ้าไม้งัว อันนี้มีแต่ว่า แม่พันธุ์แม่บอกจุกของนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงว่าสายต้นน้ำนะครับมีแต่ตัวแม่ ตัวผู้ว่ามีครับผมผมแยกออกไปแล้วพี่น้อง แยกออกไปแล้วนี่ครับบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา นี่ครับ เห็นพี่น้อง นี่ก็เป็น ลูกสาวเจ้าแจ็คพอตร้อยล้านพี่น้องนี่ นี่ครับ ท้องแล้วไปสมแล้วครับ สมบามันนี่ครับนี่ ลูกสาวเจ้าแจ็คพอตร้อยล้าน ท้องแรกผมไปได้ผสมบีมาเตอร์ร้องเบิ้งพี่น้อง ก็เลยตัวแม่ลูกสาวเนี่ยท้องนี่ก็ใส่ สมบามันพี่น้องนี่ เก็บฝากพี่น้องเขา นี่ก็เล่ อยู่แบบนี้ครับเลี้ยงว่าสายตัวน้ำสายพัฒนานี่ก็เป็นอังกัด นี่ครับเลี้ยงง่ายๆ นี่แต่ว่าแม่พี่น้องสิบแม่ นะครับเลี้ยงว่าสายตัวน้ำนี่บามันนี่กับ อังกัดชาโลลี่นะครับแล้วก็บีบมาสเตอร์ นะครับสี่สายพันธุ์พี่น้อง นี่ ฝากพี่น้องเฮา บรรยากาศ ช่วง แดดจ้านะครับ เลี้ยงว่าสายต้นน้ำสายพัฒนา ขาดบ่ได้คือฟางพี่น้องฟางจำเป็นเลยนะครับ เข้าสู่ ช่วงหน้าฝนนี่ครับ นี่ จำเป็นเลยคือฟาง นี่ครับนี่เป็นแม่พันธุ์แม่บอกทองสองนะครับทองที่สอง นี่ครับบรรยากาศเลย กำลังพากัน เลยออกไปกินไปเลี่ยมนะพี่น้องปล่อยออกไปยางครับ เขาแปลงหญ้าเลยนะครับผมจะปล่อยเขาแปลงหญ้าเพราะว่าผมมีแปลงปล่อยอยู่สองไร่พี่น้องก็จะปล่อยเขาไป นะครับสองมือที่แรกผมไม่ได้ปล่อยเพราะว่าฝนตกนะครับ แต่เพิ่นได้ ปล่อยเขาไปยางก่อนเก็บฝากพี่น้องเฮาเลี้ยงว่าต้นน้ำครับขอสำคัญก็ต้องมีสถานที่ให้เพิ่นได้ยางได้ปล่อยเลยพี่น้อง นี่นะครับการ ปรับการพัฒนา งัวนะครับบ่ว่าสายสวยงาม บ่ว่าสายเนื้อครับต้องเอามาปรับเอาพัฒนา นะครับยกขวของเจ้าของ ครับเรื่องง่ายถ้า การจัดการดีพี่น้องนะครับเตรียมความพร้อมไว้ เก็บฝากพี่น้องเฮาตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับนั่นก็เป็นโรงเก็บฟางพี่น้อง โรงเก็บฟางนะครับ นี่รูปแบบนี้นะครับ บริเวณฐานที นั่นก็คู่นั่นก็เป็น ชาโลเล่ครับเล่ กับบามันขาว ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับพรในดีพรในเลิศดลบันดาลให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าววาสวัสดีครับ